นามพระบิดาและพระบุตรและพระจิตอาเมน ขออัญเชิญองค์พระเยซูเจ้าในศีลมหาสนิทประทับอยู่ณชายคาเรือนแห่งนี้เพื่อประทานพระพรให้กับผู้ของพระองค์ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลาย
พระองค์สถิตในสวรรค์นามพระองค์จงเป็นที่สักการะ พระอาณาจักรจงมาถึง พระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินและในสวรรค์ โปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้
โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้าเหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่นโปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การผจญแต่โปรดช่วยพ้นจากความชั่วร้ายเถิดอาเมน วันทามารีเปี่ยมด้วยพระหฤทัยพระเจ้าสถิตกับท่าน
ผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใด
ใดๆและพระเยซูโอรสของท่านทรงได้รับพระพรยิ่งนัก สันตมารีพระมารดาพระเจ้าโปรดภาวนาเพื่อ
ลูกทั้งหลายผู้เป็นคนบาป บัดนี้และเมื่อจะตายอาเมน
นี่คือลูกแกะพระเจ้านี่คือผู้ทรงลบล้างบาปของโลกเป็นบุญของผู้ที่ได้รับเชิญมาร่วมงานเลี้ยงของพระองค์พระเจ้าข้าข้าพเจ้าไม่สมควร
จะรับเสด็จมาประทับอยู่กับข้าพเจ้า
โปรดตรัสเพียงพระวาจาเดียว
และจิตใจข้าพเจ้าก็จะบริสุทธิ์
พระกายพระคริสตเจ้าอาเมนเนปาติปิสุสังติอาเมน พระกายพระคริสตเจ้า อาเมน นเนปาติปิสุสังติอาเมน ขอพระพรของพระปกปักรักษาทั้งกายและจิตใจ ให้พระพรของพระองค์ปกปักรักษาเราคุ้มครองเราและได้ประทานพระพรในโอกาสคริสต์มาสและปีใหม่นี้ด้วยเถิด Benedictio Dei Imprecatio Patris et Filii Sanctae Spiritus Semper et Semper อาเมน พระอวยพรอวยพร แข็ง